ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel คือไม่ต้องตกใจหน้าตาว่า เอ้ยทำไมหน้าโทรมขนาดนี้สิวขึ้นหน้าดำนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ตากแดดแล้วก็ใกล้จะเป็นประจำเดือนแล้วนะคะอ่ะเรื่องนี้มันไม่สำคัญถูกต้องกันทุกคน วันนี้ฟ้ามี item ในเซเว่นมารีวิวทุกคนได้ดูกันนั่นเองนะคะ ฟ้าคิดว่าทุกคนน่าจะชอบเพราะว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะคะนี่เลยเยอะไหมเออมันคือ smooto dewy mix and match นั่นเองเนาะวันนี้ฟ้านะคะเอา บี บี ของ smooto มารีวิวอายแชโดว์แล้วก็ลิปสติกนั่นเอง จะบอกว่าน่าใช้มากๆเลยนะคะ แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งซองนะคะฉีกได้เป็นสองชิ้นแบบนี้เลยนะคะฟ้าอยากจะมา swatch สีทุกคนได้ดูนะคะ ว่าสีแต่ละสีของเขาเป็นอะไรยังไงเนาะนั่นก็ไป swatch สีกันได้เลยจ้า smooto dewy mix and match บี บี Cream เป็น บี บี Cream two in one เนื้อ matte แต่บางเบาเกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบ พอเราทาแล้วนะคะ ได้ลุคที่ธรรมชาติ หรือเพิ่มความโดดเด่นให้กับลุค dewy หน้าฉ่ำวาว และดูมีสุขภาพดี และอยากจะบอกว่า บี บี ซองนี้นะคะ เพิ่มความปกปิดจากรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ด้วยค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ จ้า smooto dewy mix and match Eyeshadow Eyeshadow เนื้อเนียนนุ่มเกลี่ยง่าย เม็ดสีติดทนยาวนานไม่เป็นคราบช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้กับดวงตา สองสี สองสไตล์ ศูนย์หนึ่ง Honey Brown เป็นเนื้อ matte ให้ลุคธรรมชาติ สามารถทาได้ทั้งวันและทุกวันจ้า เบอร์สี่ศูนย์สอง คือ Rose Gold เป็นเนื้อ shimmer เพิ่มความโดดเด่นสะกดทุกสายตาเลยจ้า smooto dewy mix and match Velvet Lip เป็นเนื้อลิปกำมะหยี่ เนื้อนุ่ม สีชัด เกลี่ยง่ายไม่ตกร่อง ติดทนยาวนานตลอดทั้งวัน สามารถแต่งได้ทั้งเปลือกตา แก้มและปาก หนึ่งซองมีสองเฉดสี สามารถทาได้หลากหลายสไตล์ ไม่ว่าจะทาเดี่ยวๆ หรือทาเป็น blend หรือทาผสมกัน ก็ได้ลุคปากระเรื่อระเรื่อสวยสไตล์เกาหลีเลยจ้า โอเคค่ะทุกคนทุกคนคงเห็นสี swatch เสร็จแล้วใช่ไหมคะว่าสีแต่ละสีของเขาเป็นอะไรยังไงนะคะ อยากจะบอกว่าส่วนตัวแล้วเป็นสีที่สามารถใช้ได้ทุกๆวันแล้วสามารถแต่งได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะฟ้าอยากจะมาแต่งหน้าด้วยสองโทนสีเลยนะคะ จะบอกว่าโทนสีลิปของเขามีทั้งโทนส้มและโทนชมพูใช่ไหมวันนี้ฟ้าจะมาแต่งหน้าด้วยลิปสติกของเขาทั้งโทนส้มและโทนชมพูนั่นเองนะจ๊ะอ่ะอย่ารอช้าดีกว่าทุกคนเราไปแต่งหน้ากันเลยดีกว่าจ้า วันนี้นะคะฟ้าจะใช้ บี บี ของเขาเลยนะคะ เป็น บี บี ของ smooto อันนี้เลยนะจ๊ะฟ้าจะมาใช้ฝั่ง matte นะคะฟ้าก็จะแต้มไปเลยนะคะ ก็แต้ม บี บี ทั่วใบหน้าแล้วนะคะ เดี๋ยวฟ้าก็จะมาเกลี่ยด้วยเนาะวันนี้ฟ้าอยากจะมาใช้พัฟ cushion ในการเกลี่ยนะคะ เพราะว่ามันจะได้สะดวกและรวดเร็วกว่านะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะฟ้าก็ทาบีบีทั่วใบหน้าเสร็จแล้วใช่ไหมคะมีความรู้สึกว่าหน้าดูขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวฟ้าจะมาใช้บีบีตัวเดิมนะคะทาช่วงบริเวณใต้ตาและปกปิดบริเวณรอยสิวนะคะเพราะว่าช่วงนี้คือหน้าก็โทรมมากๆเลยนะคะแถมมีสิวขึ้นด้วยเนาะแล้วก็จะเอาบีบีของเขานะคะแต้มบริเวณใต้ตาเลยนะคะแต้มบริเวณที่เราอยากจะปกปิดเนาะแล้วฟ้าจะทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะให้บีบีครีมเขาเซ็ตตัวเวลาเราเกลี่ยหรือเวลาเรา blend นะคะส่วนที่เราจะปกปิดมันจะปกปิดได้ยิ่งดีมากยิ่งขึ้นเนาะในช่วงเวลาที่ฟ้ารอบีบีครีมเซ็ตตัวนะคะแล้วฟ้าขอตัวไปเขียนคิ้วก่อนเนาะเดี๋ยวกลับมาค่ะโอเคค่ะพอฟ้าทิ้งบีบีครีมให้เขาเซ็ตตัวสักแป๊บหนึ่งนะคะฟ้าก็จะมาเกลี่ยมา blend นะคะอ่ะแล้วก็ใช้มือของเราเลยนะคะในการเกลี่ยเกลี่ยนี่เห็นปะตอนแรกมันเป็นสีแดงๆแต่ว่าตอนนี้คือไม่มีสีแดงแล้วมันก็แค่เป็นรอยหนูดหนูด <laughs> หนูดคืออะไรอ่ะรอยปูดปูดนูนๆขึ้นมานะคะเพราะสิวมันอักเสบนั่นเองเนาะนี่เห็นปะมีความรู้สึกว่าปกปิดแต่บางเบาใช่ไหมทุกคนอะพอฟ้าลงผิวหน้าเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวฟ้าจะมาแต่งหน้าโทนสีชมพูก่อนละกันเนาะวันนี้นะคะโทนสีชมพูหลักๆก็จะมีสีศูนย์สามกับสีศูนย์สี่แล้วก็สีศูนย์หกนั่นเองนะคะเป็นแบบว่าลิปกลอสเนาะฟ้าจะใช้สีเบอร์ศูนย์สามก่อนเลยค่ะทุกคนสีนี้นะคะทาทั่วๆบริเวณเปลือกตาเลยนะจ๊ะแล้วก็จะทาอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ใช้มือเกลี่ยเขาเลย จะบอกว่าเป็นเนื้อลิปที่เกลี่ยง่ายมากๆเลยนะคะฟ้าคิดว่าลิปสติกสีนี้นะคะเป็นสีที่เราทาจะหนักมือขนาดไหนมันก็ดูสีไม่หนักหน่วงจนเกินไปนะมันดูให้ลุคแบบธรรมชาติใช่ไหมพอเราทาเปลือกตาเสร็จแล้วใช่ไหมคะทุกคนเดี๋ยวฟ้าจะมาทาบริเวณใต้ตาด้วยนะคะแล้วก็ใช้นิ้วนะคะเกลี่ยเกลี่ยเบนๆเขาค่อยๆเกลี่ยค่อยๆเบนๆเขาไปนะคะให้มันสีฟุ้งๆหน่อยเนาะ พอเราทาเปลือกตาเสร็จแล้วใช่ไหมคะตาเราก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะต่อไปฟ้าจะมาใช้สีเบอร์ศูนย์สี่นะคะทาบริเวณชั้นพับตาเนาะคือมันเป็นการแต่งหน้าที่ง่ายๆสามารถแต่งได้ทุกคนแต่งได้ทุกวัยดูหวานน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยแต่งไปท่องไปเที่ยวเวลาเร่งรีบอย่างเงี้ยเราอยากได้ตาที่สวยๆเราก็แต่งแบบนี้ได้เลยบอกเลยว่าแต่งง่ายมากสามารถแต่งตามกันได้เราจะได้ตาแบบนี้เลยนะคะทุกคนเป็นสีที่หวานๆนะต่อไปนะคะการแต่งตาของเราไม่จบนะคะจะบอกว่าเครื่องสำอางของแบรนด์ smooto อย่าลืมว่าเขาออกอายแชโดว์มาด้วยนะคะฟ้าจะมาใช้สี ศูนย์หนึ่ง คือสี Honey Brown นะคะมาทาบริเวณหางตาตรงนี้นะคะแล้วก็ฉลับมาตรงใต้ตาด้วยนะคะให้ตาเราดูแบบมีลูกเล่นนิดนึงอะไรเงี้ยดูแบบไม่แต่งง่ายจนเกินไปแต่ก็แต่งง่ายแหละบอกเลย <laughs> นี่เลยนะคะแล้วก็จะจิ้มไปที่หางตาตรงนี้เลยนะคะเสร็จแล้วเราก็จะใช้แปรงนะคะ blend หน่อยเนาะ เสร็จแล้วเราก็ฉลับมาที่ใต้ตาด้วยนะคะ เราจะได้ตาแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะฟ้าจะมาใช้สีเบอร์นี้เลยนะคะ เป็นสีเบอร์ Rose Gold นะคะทาบริเวณหัวตานั่นเองเนาะ ปัดแก้มวันนี้นะคะฟ้าจะมาใช้สีเบอร์ศูนย์สี่เลยนะคะ มาปัดแก้มเนาะ จะใช้มือหรือใช้พัฟ cushion เกลี่ยก็ได้นะคะ แต่ฟ้าอยากให้มันรวดเร็วคือใช้พัฟ cushion เกลี่ย ช่วยเกลี่ยช่วย blend หน่อยอะไรเงี้ย มันจะได้แบบปัดแก้มเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ
พอเราไวๆ
จะเป็นสีชมพูที่ละเลื่อละเลื่อเลยนะคะ มันดูแบบเลือดฝาดอะไรประมาณนี้เนาะ ต่อไปเดี๋ยวจะมาทาลิปสติกกันดีกว่าจ้ะ ลิปสติกในวันนี้นะคะฟ้าจะมาใช้สีทั้งสามสีผสมกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเบอร์ศูนย์สาม ศูนย์สี่ และศูนย์หกนั่นเองเนาะฟ้าจะใช้สีเบอร์ศูนย์สามนะคะทาทั่วๆปากให้เป็นพื้นสีปากเราก่อนเนาะ พอเราทาสีเบอร์ศูนย์สามเสร็จใช่ไหมคะทุกคน ปากเราก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แต่ยังไม่จบเดี๋ยวเราจะมาใช้สีเบอร์ศูนย์สี่นะคะ ทาบริเวณข้างในปากเนาะ ต่อไปฟ้าจะมาใช้สีเบอร์ศูนย์หกเลยนะคะ ทาทั่วๆริมฝีปากเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นลิปกลอสนั่นเอง โอเคค่ะ finish look ของโทนสีชมพูก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ คือเป็นการแต่งหน้าที่ง่ายมากๆเลยนะคะ ใครชอบโทนสีชมพูก็สามารถแต่งโทนสีชมพูได้เลยนะจ๊ะ ต่อไปเป็นโทนสีส้มกันดีกว่าจ้า โอเคค่ะทุกคน ต่อไปนะคะ เรามาเริ่มแต่งโทนสีส้มกันดีกว่าจ้า โทนสีส้มในวันนี้นะคะ หลักๆเลยฟ้าก็จะใช้สีเบอร์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง แล้วก็ศูนย์ห้านะคะเดี๋ยวฟ้าจะใช้สีเบอร์ศูนย์หนึ่งก่อนนะคะ ทาบริเวณทั่วๆเปลือกตาเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะใช้สีเดิมเลยนะคะ ทาบริเวณใต้ตาเหมือนเดิมนะจ๊ะ เสร็จแล้วฟ้าจะใช้สีส้มนะคะ คือสีเบอร์ศูนย์สอง เป็นเบอร์พิชิมีนะคะ ทาบริเวณหางตา แล้วก็หัวตา แล้วก็หางตา ใต้ล่างตานิดนึงเนาะ สามจุดเลยนะคะ เราจะได้ตาประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าใครอยากได้เข้มอีกก็สามารถแต่งเติมขึ้นมาได้อีกนะจ๊ะ แล้วก็จะแต่งตาแบบนี้เสร็จทั้งสองข้างเลยนะคะ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ใครบอกว่าจบไม่จบนะคะ ต่อไปนะคะฟ้าจะมาใช้อายแชโดว์เนื้อครีมของ smooto เหมือนกันนะคะ ฟ้าจะมาใช้สีเบอร์ Rose Gold เนาะ ทาบริเวณกลางเปลือกตาเลยนะจ๊ะ ให้ตาเราดูแบบวิบวับวิบวับอะไรอย่างงี้ เสร็จแล้วนะคะ ฟ้าก็จะทาบริเวณหัวตาด้วยนะคะ ต่อไปเรามาปัดแก้มกันดีกว่าค่ะ ฟ้าจะใช้สีเบอร์ศูนย์ห้านะคะ Just Peachy นะคะ ในการทาแก้มเนาะ เราก็จะได้แก้มประมาณนี้เลยนะคะ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ฟ้าจะใช้ไอ้นี่นะคะ เป็น บี บี ของ smooto เป็นเนื้อ dewy นะคะ คือมันทำให้หน้าเราดูวาวๆเนาะ ฟ้าก็จะมาทาเป็นไฮไลท์แทนนะคะ บริเวณตรงปลายจมูก ตรงสันจมูกอะไรอย่างนี้ ต่อไปนะคะฟ้าจะมาทาปากกันดีกว่าจ้าฟ้าจะใช้สีเบอร์ศูนย์ห้านะคะทาบริเวณทั่วๆปากเลยค่ะ ต่อไปฟ้าจะใช้สีเบอร์ศูนย์สองนะคะทาบริเวณข้างในปากจ้ะ ใช้มือช่วย blend หน่อยนะคะให้มันเบลอๆหน่อยเนาะเสร็จแล้วเราก็จะได้ปากประมาณนี้เลยนะคะต่อไปฟ้าจะใช้สีเบอร์ศูนย์หกนะคะเป็นลิปกลอสเนาะทาบริเวณปลายปลายปากอะ่ะเออให้ปากมันดูวาวๆแค่นิดเดียวพออย่างเงี้ย ทาแค่นี้พอทุกคน อย่างเงี้ยให้ปากมันดูแบบวงเงาวาวๆแค่นี้พอนิดเดียวพอไม่ได้ทาทั้งปากนะคะนี่เลยนะคะ finish look สีส้มก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะฟ้าอยากจะมาพูดสรุปของแบรนด์ smooto แล้วนะคะว่าเครื่องสำอางซองของแบรนด์ smooto นี้นะคะเป็นเป็นอะไรยังไงนะคะไปฟังสรุปกันดีกว่าจ้าเครื่องสำอางของแบรนด์ smooto รุ่น dewy mix and match นะคะเขาทำออกมาสามอย่างเนาะมีทั้ง บี บี อายแชโดว์แล้วก็ลิปสติกนั่นเองเนาะซึ่งแต่ละซองคือแบบคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะซื้อหนึ่งซองได้ถึงสองอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น บี บี ของเขานี่เลยจริงๆแล้วซองหนึ่งเขาจะติดกันอย่างนี้เลยนะแต่ฟ้าเผอิญไปฉีกมันออกเป็นสองชิ้นแบบนี้อยากจะบอกว่าพกพาสะดวกมากๆในซองเล็กๆแบบนี้เลยนะคะถ้าใครอยากจะพกแค่ซองเดียวก็ฉีกได้อย่างนี้เลยนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะเนื้อ บี บี ของเขาเป็นเนื้อ บี บี ที่บางเบาเกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบคนที่มีผิวหน้าที่มันฟ้าแนะนำเลยว่าใช้เนื้อ matte คุณน่าจะชอบแต่ว่าถ้าใครอยากให้หน้ามันว้าวเข้าไปอีกนะแนะนำเป็นลุค dewy เลยใช้แทนไฮไลท์ได้เลยต่อไปเป็นอายแชโดว์นะคะจะบอกว่าหนึ่งซองมีสองชิ้นเหมือนเดิมมีทั้งเบอร์หนึ่งและเบอร์สองนะคะซึ่งส่วนตัวแล้วชอบทั้งสองสีเลยนะคะมันเป็นสีที่สามารถแต่งได้ในชีวิตประจำวันและจะบอกว่าเนื้อสีของเขาเป็นเนื้อสีที่แน่นมากๆเลยนะคะแล้วก็เกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบรับรองว่าจะอยู่ติดกับหนังตาคุณตลอดเวลาส่วนสุดท้ายของเราคือพระเอกสำคัญของเราเลยคือแบบไม่มีสิ่งนี้คือเราไม่สามารถออกจากบ้านได้คือลิปสติกของเขา เฮ้ยคือฟ้าอยากจะแนะนำกับทุกคนมากเลยว่าลิปสติกของเขาคือมันดีมากๆซื้อหนึ่งซองมีทั้งสองเฉดสีเลยซึ่งเขาจับคู่กันมาได้โอเคมากๆเลยนะคะแล้วสีแต่ละสีของเขาคือแบบมันเป็นสีที่สามารถใช้ในชีวิตจริงได้นะคะแถมสีของเขาคือไม่มีกลิ่นเหม็นเลยคือเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆและจะบอกว่าในลิปของเขาเป็นเนื้อลิปกำมะหยี่ทาแล้วนะคะปากจะแบบไม่แห้งจนเกินไปนะคะเกลี่ยง่าย blend ง่ายไม่ตกร่องไม่เป็นคราบคือแบบมันดีมากๆเอามาทาตาแก้มแล้วปากได้คือ amazing สุดๆเลยทุกคนเข้าใจปะแล้วหาซื้อได้ที่ไหนหาซื้อได้ที่ 7-11 ทุกสาขาเลยจ้าเครื่องสำอางซองแบรนด์ smooto นี้นะคะตกซองละหกสิบเก้าบาทเฮ้ยคือมันคุ้มค่ามากๆเลยนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้านะคะที่สำคัญอย่าลืมกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ฟ้าด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดกันเนาะส่งท้ายคลิปนี้นะคะก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะไปข้างนอกก็อย่าลืมใส่แมสด้วยนะคะเป็นห่วงทุกคนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย